ก็ขอสวัสดียามค่ำๆเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะ เราจะมาดูขบวนรถ ขบวนที่ สี่สามสองเก้า นะ ต้นทางวงเวียนใหญ่ มุ่งหน้าสู่ปลายทางนะครับสถานีมหาชัย ก็กำหนดเวลาออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะ ก็ได้เวลาออกแล้วนะครับผม อพอขอรอเปิดหวีดแล้วนะ ทางด้านท้ายขบวนก็ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถนะ คันนำนะครับ เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งห้า โอ้โห ท้ายขบวนนะครับ ผ่านไปแล้วนะ แล้วก็บริเวณรอบๆสถานีวงเวียนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบตลาดนะครับก็จะมีกับข้าวมีผักผลไม้ขายนะ อันนี้ขบวนรถก็ไปแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆแล้วก็คึกคักพอสมควรนะผมด้านหน้ามีเซเว่นนะ นี่นะครับ มีทุเรียนด้วย <laughs> นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายรถไฟไปเรื่อยๆนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูบรรยากาศแต่ละสถานีนะครับซึ่งก็มีบรรยากาศที่ต่างกัน สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ